สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา ห้าทุ่มยี่สิบเจ็ด นาที หลังจากที่ผมทำงานประจำและซ้อมวิ่งความชันและเวทเทรนนิ่งครับ หลังจากเลิกงาน ซึ่งในวันนี้ก่อนนอนผมอยากจะขอแชร์พอดแคสต์ตอนสั้นๆสักตอนหนึ่งนะครับ ในตอนที่ชื่อว่าชนะใครก็ไม่เท่าชนะตนเองครับ การฝึกซ้อม การแข่งขัน เพื่อที่จะไปยืนอยู่บนโพเดียม ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายในชีวิตดีใช่ไหมครับ แต่สิ่งเหล่านี้ต้องแลกมากับวินัยที่สูง และการสูญเสียโอกาสบางอย่างเช่นกัน แต่บางคนก็คิดว่าคุ้มค่าที่จะแลกมา ก็เป็นเรื่องของเป้าหมายของแต่ละคนครับ ผมคนหนึ่งก็เหมือนกันครับ ก็อยากจะทำได้สักครั้งหนึ่ง แต่สิ่งอื่นใดเล่าที่เราไม่ควรลืมก็คือความสุขครับ ความสุขที่ได้ทำ การที่มีความสุขในการทำอะไรสักอย่าง จะทำให้เราทำได้ยาวนานครับ การที่เราจะชนะขึ้นไปยืนอยู่บนโพเดียม หรือไม่ยืนอยู่บนโพเดียมก็ตาม เราก็ถือว่าเป็นผู้ชนะได้เช่นกันนะครับ คือเราได้ชนะใจตนเองที่ต่อสู้กับความขี้เกียจได้สำเร็จ ได้พาตัวเองลุกจากเตียงที่นอน ตื่นขึ้นมา แล้วก็ออกมาวิ่ง ซ้อมวิ่ง ได้วิ่งด้วยความเหนื่อยล้ากับระยะทางที่ไกลขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร แล้วต้องชนะทุกครั้งไป เราแค่ทำได้ดีกว่าเราในวันเก่า ก็เพียงพอมากแล้วครับ ชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะตัวเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆให้เพื่อนๆได้บ้างนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปนอนก่อนนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ